สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะ มื้อนี้นะครับนะผมมานะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับนะ เข้าราคาดีบ่มีตกนะ ปีนี้โอ้โหสุดยอดนะครับ ผมทำนามาเฮ็ดนามาสามปีนะครับข้าวเจ้าชนิดนี้นะครับนะบอกเลยว่านะ ปรับราคาขึ้นอย่างเดียวนะครับนะเบิ่ง ปลูกก็ง่ายครับดูแลก็ง่ายนะครับมื้อนี้เอามาให้เบิ่งสุดลูกหูลูกตานะครับนะเกษตรกรท่านนี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดตามที่ผมบอกนะครับนะสูตรเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาบอกสูตรว่า ประหยัดสุดยอดเลยปุ๋ยนี่บ่ต้องใส่นะครับนะโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเพิ่นใส่เป็นข้าวเจ้าตัวนี้หมดเลย ปีนี้เพิ่นจะได้เงินแบบ อ้วนๆเลยครับนะพี่น้องพูดนะนะครับเพิ่นใส่ข้าวเจ้าที่ผมแนะนำนี่นะครับแม่นสุดลูกหูลูกตานะครับนาเพิ่นสิบสอง สิบสามไร่ เพิ่นใส่เป็นข้าวเจ้าตัวนี้นะครับเพราะมันขายราคามันบ่มีตกนะเกี่ยวเท่าใดก็บ่พอนะครับพี่น้องเกี่ยว ระดับนะครับ ดิบๆแบบนี้แหละนะครับนะเดี๋ยว มันสุกปุ๊บเนี่ยเพิ่นเกี่ยวไปขายเลยนะสดๆเขาเอิ้นว่าข้าวสดเนาะเกี่ยวไปขายนี่ เกี่ยวข้าวสดนะครับนะเอาไปขายในราคานะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทตอนนี้เปิดมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทหมายถึงสิบสองกิโลนะครับนะบ้านผมนะตกกิโลละสิบสองบาทนะสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับนะข้าวดิบ นะครับนี่ ข้าวบ่ทันได้แห้งนี่แหละครับนะข้าวเจ้าชนิดนี้ นะเขาส่งนอกมีเท่าใดก็บ่พอนะครับนะส่ง นะเขามาจองมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นสถานที่รับซื้อในบ้านผมนี่แหละครับนะให้มาเบิ่งเอานะเพื่อนๆนะหลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นหยังคือนะเข้าถึกแท้มาเบิ่งนะคนที่เขาเฮ็ดตามที่ผมบอกนี่นะครับนะ เขาบ่งอเลยนะครับตอนนี้เขาเขาออกเต็มหมดแล้วคุณนะนะครับนะสิ้นเดือนนี้เกี่ยวนะครับนะสิ้นเดือนนี้เขาเกี่ยวหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เอามาบอกเพื่อนๆว่า นะใส่ข้าวพิษกะ คือเก่าหั่นแหละนะครับนะพากันใส่แต่ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวบ่เป็นราคาก็ใส่อยู่หั่นแหละนะครับนะพอเจ้านี่บังรู้เนี่ยสิบสอง สิบสามไร่นะครับนะ เพิ่นเอาไว้แค่สองสามไร่ใส่ข้าวเหนียวไว้กินนะครับนะที่เหลือก็ใส่ข้าวเจ้าตัวนี้แหละครับนะ ราคาเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะที่รับซื้อนะครับที่นี่บ้านแสนพันตำบลอุ่มจานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะครับนะรับซื้อนะครับเขาเปิดมานะครับ สิบสองกิโลหรือบ้านผมเอิ้นหมื่นเข้านะครับนะหนึ่งหมื่นเข้านะครับสิบสองกิโลนะ เขาขายกันนะรับซื้อกันอยู่ที่นะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทเปิดมาแล้วนะครับนะโอ้โหผมเฮ็ดปีแรกนะครับได้ร้อยห้าบาทนี่ก็ดีใจนะครับสุดยอดแล้วนะครับนะพอมาปีที่สองขึ้นมาร้อยซาว นะครับนะปีนี้ขึ้นมาร้อยสี่สิบกว่าเกือบร้อยห้าสิบละนะครับนะแล้วแถมเป็นข้าวดิบๆนี่แหละครับนะเกี่ยวเสร็จปุ๊บขายเลยนะครับนะน้ำหนักไม่ต้องห่วงเลยเขาจะเอาไปอบของเขาเองส่งขายนอกครับมีเท่าใดก็รับซื้อหมดเพราะฉะนั้นพันธุ์แบบนี้ขอให้พี่น้องนะ เพื่อนๆนะครับนะเอาไปปลูกนะครับนะพยายามนะมาเอาพันธุ์เด้อมาเบิ่งพันธุ์แล้วก็เอาไปปลูกพี่น้องพูดนะ รักษาง่ายดูแลง่ายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนว่ามาเด้อมาเบิ่งเอาแนวมันนะพูดนะปลูกง่ายแท้ๆนะครับนะตอนนี้ห่วงก็ใหญ่นะครับนะโอ้เอฟเอฟพูนอยากให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับเปลี่ยนแนวความคิดนะ แล้วก็เสียมาจมแต่ว่าโอ้ยเข้าถึกแท้ๆนะครับมันถึกดูใสเบิ่งดูขนาดเกี่ยวสดๆนะครับนะเกี่ยว กันสดๆแล้วเอาไปขายยังโลละสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับหรือสิบสองกิโลหมื่นหนึ่งอ่ะบ้านเฮานะนะครับ เขารับซื้อกันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับนะเขาดิบนะนะครับนะสดๆนี่แหละเกี่ยวไปเขาซื้อเลยเขาเปิดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ้นเดือนกันยานี่คนที่เขาปลูกกันนี่ เขาสิเกี่ยวกันแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอามาบอกเพื่อนๆเอามาให้ เพื่อนๆเบิ่งว่าไผที่จมว่าเขานะครับราคาถูกนะเปลี่ยนมาใช้นะครับข้าวเจ้าตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวเสียมาบอกว่านะคลิปต่อไปผมสิมาบอกต่อว่ามัน นะใส่สูตรหยังปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยบ่ต้องเลยเดี๋ยวผมสิบอกสูตรต่อนะเจ้านี่เพิ่นสิบห้าไร่ นะครับเต็มเต็มเลยเพิ่นโอ้คักคักคัก เข่าเพิ่นงาม ห่วงโอ้เต็งเต็งเลยพี่น้อง คักอีดียอมรับ ฝีมือนะครับนะเพิ่นสิได้เงินเหรอปีนี้นะครับนะเพิ่นใส่ข้าวเหนียวแค่นะสามไร่ที่เหลือเพิ่นสิบห้าไร่เพิ่นเป็นข้าวเจ้าหมดโอ้สุดยอดเลยราคาก็ดีครับดีสุดๆปีนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับเปิดมาเรียบร้อยนะครับนะ วันนั้นก็ฝากเพื่อนๆว่ามาเบิ่งนะครับนะของแท้ของจริงนี่คือข้าวเจ้าชนิดนี้นะครับอีสานปลูกได้ทุกที่นะครับเพราะนั้นมาตามผมนี่ผมสิบอกนะครับพาเฮ็ดนะเจ้านี่เพิ่นเฮ็ดแล้วนี่นะครับนี่ได้อีหลีเพราะฉะนั้นก็มาเบิ่งเอาเด้อแนวมันเอาไปปลูกปลูกได้ทุกที่ครับนะเดี๋ยวมื้ออื่นสิบอกนะสูตรว่าใส่หยังนะครับว่ามันเป็นเฮ็ดอะไรมันคือคักแท้นะครับมื้ออื่นสิบอกคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ